วิ่งวิ่งพลังงานบวกมาให้ทุกคน Energy นี้ไม่เสียเวลาเป็นพลังงานคนโสดของราศีลัคนาจันทร์ศุกร์พิจิกนะคะ เหลืออีกเอ่อเซตสุดท้ายตรงนี้ก็จะจบครบทั้งสองราศีแล้วมาดูกันว่าคนโสดพิจิกในคลิปนี้จะเป็นยังไงก่อนอื่นฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งให้ไข่ด้วยเป็นกำลังใจให้แม่ไข่หน่อยเนาะนะคะ ทีนี้สำหรับใครที่ต้องการจะจองคิวดูดวงส่วนตัว หรือว่าสั่ง paper เสริมดวงทักมาที่ไลน์ของไข่ K H A I D Z ก็ไหนมาดูไพ่หน่อยสิว่าพลังงานจะเป็นไงกันบ้าง จริงๆอ่ะตอนแรกคิดว่าจะได้แบบใช้ไมค์ที่เพิ่งสั่งมา แต่ว่ากลายเป็นว่ามันยังชาร์จอยู่อ่ะ ก็เลยยังใช้ไม่ได้ เดี๋ยวพอจบจากจากเซตนี้แล้วเดี๋ยวจะแบบ จะจะหามาใช้ให้ในแต่ละคลิปเวลาอัดคลิปเนาะเพราะว่าเหมือนเห็นหลายคนบอกว่าเสียงมันแบบเบาหรือเสียงมันเหมือนคล้ายๆกับพูดแล้วมันหายออกหายไปเพราะว่าห้องนี้มันกว้างแล้วยังไม่ได้ใส่ของหรือเฟอร์นิเจอร์อะไรเต็มอะไรตรงห้องนี้มันก็เลยทำให้เสียงมันเหมือนแบบไม่ไม่ดูดไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรอะพูดแล้วก็เหมือนเสียงมันกระจายหายออกไปอะไรอย่างเงี้ยเออนะคะ อันนี้คือทราบเรื่องแล้วก็พยายามไอ้นี่อยู่สั่งมาแล้วแหละ เดี๋ยวชาร์จอยู่นะนะทีนี้มาดูพลังงานกันหน่อยสิว่าความรักคนโสดของพิจิกเป็นยังไง พลังงานความรักคนโสดของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์พิจิก พลังงานจะเป็นยังไง ใครที่มาดูฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ ความรักคนโสดของชาวพิจิก energy พลังงานว้าวโอเค งานความรักคนโสดของชาวพิจิก งานความรักคนโสดชาวพิจิก พลังงานจะเป็นยังไง งานความรักคนโสดของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์พิจิก พลังงานจะเป็นยังไงนะคะ ความรักคนโสดของชาวพิจิก ว้าว energy คือไข่จะบอกว่าเห็นไพ่ตั้งแต่ต้นพลังงานแล้ว อืมสำหรับคนโสดพิจิกบางท่าน ดวงความรักของคุณยัง challenge ในชีวิตอยู่ ดวงบางอย่างยังท้าทายดวงดวงบางอย่างยังทดสอบชีวิตคนโสด ชีวิตความรักคนโสดของพิจิกบางท่านอยู่ไหนดูหน่อยซิว่าพลังงานความรักคนโสด ของชาวพิจิกพลังงานเป็นยังไงไพ่จะบอกอะไรบ้างในวันนี้นะคะงานความรักคนโสดของชาวพิจิกพลังงานจะเป็นยังไงงานความรักคนโสดของชาวพิจิกไพ่อยากจะบอกอะไรเองว้าว oh my god ว้าวโอเค <laughs> คือมีพิจิกบางคนในคลิปนี้ที่เป็นพวกพิจิกที่เหมือนแบบว่ามีปัญหาที่เป็นลักษณะแบบพวกต้องบอกงี้มันไม่ใช่ทุกพิจิกนะ แต่ไข่ว่ามันมีคือพิจิกที่มีพวกปัญหาแบบความรักที่ใครบางคนนอกลู่นอกทางโกหกปิ้นป้อนอืมสตรอเบอรี่ใส่ใคร โดยเฉพาะเป็น energy พวกคู่รักที่เป็นเหมือนว่าสามีภรรยา หรือคู่รักที่เป็น energy แบบครอบครัวอะไรเงี้ยแล้วบางคนเป็นเป็นพลังงานที่แบบโอเค มีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นแล้วทำให้อีกฝ่ายหนึ่งแบบตัดสินใจแบบบางทีโสด หรือมันต้องโสดเพราะมันมี energy พลังงานพวกนี้อะไรอย่างนี้แต่ในอิทธิพลนี้บอกเลยนะว่า หนึ่ง ค่ะสำหรับพิจิกบางคนใครต้องบอกอย่างนี้มันไม่ใช่พิจิกทุกคนหรอก แต่ถามว่ามันมีไหมมีพิจิกคนไหนที่ทำตัวแบบว่าเป็น feel แบบ player หรือทำตัวแบบเป็นแนวแบบ deceive deception อะไรคือเป็น energy เหมือน feel แบบว่า เป็นเหมือนความรักเป็นแบบ เจ้าชู้หรือความรักเหมือนแบบเล่นๆไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย ถ้าใครที่เป็นพิจิกแบบนั้นพยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ แต่ในกรณีนี้ส่วนมากไข่จะบอกเลยว่าพิจิกหลาย ๆ ท่านที่อยู่ในช่องไข่ที่มาเห็นคลิป จะเป็นพิจิกที่น่ารัก โดยสัดส่วนใหญ่เออต้องบอกอย่างนี้โดยส่วนมาก majority แล้วคือต้องบอกว่าพิจิกคนโสดบางท่านหากคุณเป็นคนที่ฉันเป็นพิจิกปกติทั่วไป ฉันเป็นพิจิกที่เป็นคนมีจิตใจดี หรือว่าเป็นคนที่อยากมีรักดีๆหรือเป็นคนโสดที่อยากมีความรักสมหวัง ไข่จะบอกงี้หนึ่งว่าพลังงานนี้ไข่อยากจะให้คุณนะระวัง พิจิกบางท่านคนโสดในคลิปนี้ระวังอย่าให้ใครที่เป็นพวกแนว player เจ้าชู้ประตูดิน deception เป็น energy พวกคนที่ strawberry นู่นนี่นั่น หรือคนไม่จริงใจไม่บริสุทธิ์ใจ ไม่ไม่น่าไว้ใจ ไม่ได้ดูแบบอ่า เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ได้ดูแบบจริงอยากจะจริงจังกับแล้วคือพยายามหลีกเลี่ยงอะไรแบบนี้ไปให้ไกล อันนี้บอกกับคนโสดบางท่าน คือไม่ใช่ไม่ใช่คนโสดพิจิกทุกคนที่จะแบบเอ้ยจะต้องมาแบบซีเรียสแต่ ไพ่ของคุณในวันนี้มี energy keep it time ความรักมีอะไรบางอย่างที่แบบ let things flow คือให้ทุกอย่างมันแบบ ไหลไปตามน้ำไหลไปตามธรรมชาติไหลไปตามสถานการณ์ของมันเพราะพลังของคุณยังมี energy challenge อยู่ตรงนี้ ดวงความรักยังมีแบบว่า หายว่าไงเลยเออเนี่ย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  มามี่มามี่ทำงานแป๊บนึงนะคะ มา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  โอเคเนี่ยคือ อย่างที่บอกเรื่องความรักของคนโสดในคลิปนี้ของพิจิกคือ ถ้าใครแบบว่าอุ๊ย ฉันยังโสดอยู่แล้วยังเหมือนแบบยังหาใครจริงใจไม่ได้ ยังหาใครจริงจังไม่ได้เนี่ย คือดวงที่มันยังแบบ challenge หรือดวงยังถูกทดสอบอยู่ค่ะ แล้วก็รวมถึงพิจิกบางคนด้วย พยายามหลีกเลี่ยงคนเจ้าชู้ประตูดินหรือนักรัก นักลวงโลกหรือว่านักแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเข้ามาเพื่อหวังอะไรบางอย่างแล้วชิ่งอะไรคือพยายามหลีกหลีกหลีกหนีสิ่งเหล่านี้หรือคนเหล่านี้ให้ไกลสำหรับพิจิกคนโสดบางท่านนะ เออ อยากจะฝากสำหรับพิจิกบางคน ทีนี้ไหนดูหน่อยซิว่าพลังงานคนโสด energy นี้ของคลิปพิจิกพลังงานจะเป็นยังไงดวงความรักคนโสดของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์พิจิกในคลิปนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะดวงความรักคนโสดของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์พิจิก ดวงความรักคนโสดของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์พิจิกไพ่อยากจะบอกอะไร ดวงความรักคนโสดชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์พิจิกไพ่อยากจะบอกอะไร โอ้ว้าว พลังงานไพ่แบบ คือมันมี energy ที่แบบว่า <laughs> คือมีใครบางคนอะมี spy กันอยู่ตรงนี้นะ เป็น energy แบบว่า มีใครบางคน spy คุณ หรือมีพลังงานที่เป็น energy พิจิกบางคนที่ spy อยากรู้อยากเห็นอยาก spy ใครบางคน ที่คุณเหมือนแบบบางทีมีเขาเหล่านั้นในใจหรือคาดหวังอะไรกับเขาอะไรอย่างเงี้ย เออมีทีนี้ energy ในวันนี้ชัดมากๆ คือคลิปวันนี้เป็นคลิปพิจิกที่เด่นมากๆกับพวกพลังงานคนที่จะเกี่ยวข้องกับพวก energy แบบ ธาตุดิน กันพฤษภมังกร และที่สำคัญอีกธาตุหนึ่งที่เด่นมากๆสุดๆเลยคือธาตุลมเมถุนตุลกุม อืม ธาตุลมเมถุนตุลกุมเนี่ยเด่นมากๆ ใครจะบอกอย่างนี้นิดนึงว่าในพลังงานเนี้ยคือชัดเลยคือเป็น energy ที่แบบว่า คือ ในพลังงานเนี้ยไพ่ที่สำคัญมากๆในวันนี้เลยคือไพ่พลังงาน energy Queen ดาบ คือ Queen ดาบเนี่ยแน่นอนมันเป็นแบบอีกไพ่หนึ่งที่เหมือนคล้ายๆกับว่า บางครั้ง มันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจจะต้องเหมือนเป็นคนที่ตัดขาดในสิ่งที่ไม่ดีหรือตัดชึบอะไรบางอย่างที่nonsense ไร้สาระออกไปในชีวิต หรือคนที่ไม่ดีหรือคนที่ไม่ใช่หรืออะไรก็ตามแต่อะค่ะ เออ และรวมถึงเป็น energy ที่ในบางพลังงานตรงนี้มีพวกคนที่มีพลังงานเป็น feel แบบว่าพิจิกกับใครบางคนที่ มีช่องว่างต่อกันมาก ๆด้วย หรือมีในลักษณะของ energy เหมือนเป็น feel ว่า บางครั้งใน moment นี้เป็นพิจิกบางคนที่ฉันจะใช้หัวใจ อย่างเดียวไม่ได้แล้วในเรื่องของความรัก มันจะต้องใช้ในเรื่องของเหตุผลและหลักความจริง และเหมือน be real แบบเหมือนคล้ายๆใช้ชีวิตกับ reality ให้มากขึ้นที่ไม่ได้ฝันแบบลมๆแล้งๆ หรือเพ้อฝันอย่างเดียว หรือตามหัวใจอย่างเดียว เพราะว่าไพ่ energy ไพ่นี้เป็นไพ่ที่หากคุณเป็นคนพิจิกที่เหมือนแบบว่าเจอใครเจ้าชู้หรือเจอรักไม่จริงใจหรือเจออะไรก็ตามแต่ มันจะเป็น energy ของพิจิกบางคนที่เหมือนแบบว่า บางครั้งมันจะมีกำแพงแล้วมันก็จะมีเหมือนเป็น feel แบบอยู่พยายามจะอยู่ใน safe zone หรือปิดกั้นหรือปิดตัวเอง เพราะบางทีกลัวอะไรไม่ดีหรือกลัวคนไม่ดีที่จะเข้ามาแบบ เข้ามาทำให้มีหวังเข้ามาทำให้เหมือนแบบเผลอใจหรืออะไรก็ว่าไป มันมีอยู่ในพลังงานนี้ของพิจิกคนโสดบางท่าน อืม เพราะฉะนั้นไข่จะบอกว่าใน moment timeline ประมาณนี้ไข่อยากจะให้พิจิกคนโสดบางท่านดูคนที่จะเข้ามาให้ดีๆ ว่าเฮ้ยเป็นเหมือนแบบคนที่เข้ามาแล้วเหมือนแบบว่ามันจะใช่ long term ใช่ระยะยาวหรือเปล่าหรือว่ามันแบบจริงใจแค่ไหนมันเป็นความรักที่จะต่อยอดไปแบบไปในทางที่ดี หรือว่าเป็นความรักที่ดูแบบเสียเวลาไร้สาระพยายามดูและพยายามเหมือนแบบ เขาเรียกว่าใช้วิจารณญาณ คือใช้ทั้งหัวใจใช้ทั้งความรู้สึกแล้วก็ใช้ทั้งในหลักการเหตุผล มาประกอบ ด้วยในการตัดสินใจหรือว่าเรื่องราวเกี่ยวกับความรักในชีวิตรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าไพ่ในวันนี้ใครจะบอกว่า energy ในวันนี้คือมันมีไพ่คนที่ ต้องบอกอย่างนี้มันมีไพ่คนที่มีพลังงานที่แบบพิจิกบางท่านอ่ะอยากจะมีใครที่จะเข้ามานี่นั่นได้ แต่ว่าใครอยากจะให้พิจิกคนโสดบางท่านอย่างที่บอกให้แบบแบบมีสติแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการเลือกหรือว่าศึกษาหรือดูใครให้ให้ดีเพราะว่าในวันนี้ไพ่ที่มันขึ้นมันเป็นไพ่คนแต่ว่ามันจะเป็น energy ที่มันไม่ใช่พวกไพ่คนในลักษณะแบบมันไม่ใช่พวกไพ่ถ้วยอะไรแบบเนี้ย มันไม่ใช่ไพ่ในพลังงานที่เป็นแบบว่าเป็นเข้ามาด้วยความที่เป็น energy แบบความรักหรือเป็นเข้ามาแบบที่เหมือนแบบว่าเป็น feel แบบ โอเคดูมีอนาคตดูเหมือนเป็น feel แบบว่ามีความแบบบริสุทธิ์ใจหรือมี energy ของความรู้สึกแบบ ทำให้ เรารู้สึกว่ามันมี passionate หรือมีความรักที่เหมือนแบบเป็น energy แบบฟินอะไรเงี้ยคือพลังงานตรงนี้ มันยังขาด energy แบบนั้นนิดนึงแล้วที่สำคัญคือไพ่ในวันนี้ชัดมากๆคือพลังงานของคุณคนโสดตรงนี้อยากจะให้คุณระวังในลักษณะของพวก energy แบบ player หรือ deception มากๆ อะไรที่ต้องบอกว่าคนโสดพิจิกบางคนอะไรที่เรา cut off ไปได้ อะไรที่มันเป็นลักษณะแบบไร้สาระ nonsense เสียเวลาในชีวิตเลยคือ cut off ไปได้ก็ cut off หรือตัดออกไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมสำหรับ สำหรับพิจิกคนโสดบางคนแล้วก็รวมถึงพลังงานของคุณมี Give it Time ชัดมากๆไปดูหน่อยซิว่าไพ่นางฟ้าอยากจะบอกอะไรสำหรับคนโสดชาวพิจิกนะคะความรักคนโสดของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ราศีพิจิกไพ่อยากจะบอกอะไร อืมไพ่อยากจะบอกอะไร energy ไพ่เขาต้องการให้คุณเหมือนแบบพยายามเหมือนให้กับว่าสังเกตกับสัญญาณบางอย่างในชีวิตรักนู่นนี่นั่นแล้วก็รวมถึง energy ตรงนี้คือ คือเหมือนให้กับว่าบางสิ่งบางอย่างมันยังดูไม่แน่นอนหรอกในเรื่องของความรักในณโมเมนต์ในตอนนี้นะบอกเลยมันยังเป็นดวงจังหวะคนโสดที่เหมือนแบบว่าถ้าถามหาความแบบ ความร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือตอบไม่ได้เต็มปากหาถามหา energy แบบ commitment มันก็ยังจะเป็นลักษณะแบบนั้นไม่ได้หรือเป็น energy ที่เหมือนแบบว่า ไพ่แบบนี้เป็นพลังงานของคนโสดพิจิกอีกคลิปหนึ่งที่มีพวกพิจิกกับราศีบางราศีอื่นๆอะที่เหมือนแบบว่าโอเคฉันอยากเคลียร์กับเธอหรือว่าฉันรอจังหวะให้เธอกับฉันคุยกันหรือทำความเข้าใจหรือเคลียร์กันอะไรแบบนี้ด้วยมีอยู่ใน energy นี้ด้วยค่ะอืม สำหรับโสดพิจิกบางคนในบางกรณี ไหนดูหน่อยสิว่าพลังงานตรงนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรใครที่มาดูฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ไข่หน่อยนะคะ ดูหน่อยสิว่าไพ่ Moonology อยากจะบอกอะไรสำหรับคนโสดความรักคนโสดของชาวพิจิกในคลิปนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรความรักคนโสดของชาวพิจิกไพ่อยากจะบอกอะไรในคลิปนี้เนาะ อืม You are good enough คือเขาอยากจะบอกพิจิกหลาย ๆ ท่านตรงนี้ว่าคือคุณน่ะดีพอนะ แล้วคุณก็ดีพอที่เหมือนแบบคุณคุณไม่คุณไม่เหมาะไม่ match กับคนที่เป็นพวก player หรือว่าคนที่เหมือนศีลไม่เสมอคุณ หรือว่าคนที่เป็น energy คือคุณไม่เหมาะกับพวก deception หรือกับพวก energy player ก็คือพวกคนหลอกลวง พวกคนไม่จริงใจ พวกคนที่เป็นนักรักนักเจ้าชู้แบบเจ้าชู้ประตูดิน หรือว่าคนที่เหมือนแบบว่า อยากจะมา test อยากจะมาทดสอบ หรือว่าเป็น energy เหมือนแบบว่าเป็น feel เหมือนแบบไม่ได้บริสุทธิ์ใจจริงใจ คือคุณไม่ match ไม่เหมาะกับสิ่งกับคนเหล่านั้น เพราะคุณดีพอหรือดี ดีเกินกว่าที่จะเกี่ยวข้องกับคนเหล่านั้นค่ะ อืม อันนี้อยากจะบอกฝากถึงบางท่านของพิจิกตรงนี้แล้วก็ เขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าเหมือนดวงจังหวะบางอย่างที่เหมือนรอบทสรุปกับบางเรื่องของชีวิตรัก ระหว่างพิจิกบางท่านตรงนี้กับใครบางคนนะคะ นี่คือ energy ในวันนี้ของคลิปพิจิกคนโสดในวันนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ไข่ด้วย แล้วก็สำหรับใครต้องการจะคุยดูดวงส่วนตัวหรือว่าส่ง paper เสริมดวงทำมาที่ไลน์ของไข่ K H A R Z วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ